ปฐมกาลบทที่สี่สิบห้า โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ โยเซฟอดกลั้นต่อหน้าพวกพี่ที่ยืนอยู่ต่อหน้าท่าน อีกไม่ได้ก็ร้องดังว่า ให้ทุกคนออกไปเสีย จึงไม่มีใครยืนอยู่ด้วย เมื่อโยเซฟเปิดเผยตนเองให้พี่น้องรู้ แล้วท่านร้องไห้เสียงดัง จนคนอียิปต์ทั้งหลายได้ยิน และคนในราชสำนักฟาโรห์ได้ยิน โยเซฟบอกกับพวกพี่น้องว่า ฉันคือโยเซฟ พ่อของฉันยังมีชีวิตอยู่หรือ ส่วนพวกพี่น้องไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เพราะตกใจกลัวที่อยู่ต่อหน้าท่าน โยเซฟจึงบอกกับพวกพี่ชายว่า เข้ามาใกล้ฉัน พวกเขาก็เข้ามาใกล้ แล้วท่านว่า ฉันคือโยเซฟ น้องที่พวกพี่ขายมายังอียิปต์ แต่เดี๋ยวนี้ อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตัวเอง พี่ชายฉันมาที่นี่ เพราะพระเจ้าทรงใช้ฉันให้มาก่อนหน้าพวกพี่ เพื่อจะได้ช่วยชีวิต เพราะมีการกันดารอาหารในแผ่นดินสองปีแล้ว ยังอีกห้าปีจะไม่มีการไถนาหรือเก็บเกี่ยว พระเจ้าทรงใช้ฉันมาก่อนพวกพี่ เพื่อสงวนคนที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่งบนแผ่นดินไว้ให้พวกพี่ และช่วยชีวิตของพวกพี่ไว้โดยการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นไม่ใช่พี่เป็นผู้ให้ฉันมาที่นี่ แต่พระเจ้าทรงให้มา พระองค์ทรงให้ฉันเป็นเหมือนดังบิดาฟาโรห์ เป็นเจ้านายในราชวังทั้งสิ้น และเป็นผู้ปกครองแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมด รีบขึ้นไปหาบิดาฉัน และให้พวกพี่บอกท่านว่า โยเซฟลูกพ่อพูดดังนี้ว่า พระเจ้าทรงให้ลูกเป็นเจ้านายเหนืออียิปต์ทั้งสิ้น ขอลงมาหาลูก อย่าได้ช้า พ่อจะได้อาศัยอยู่ในดินแดนโกเซน และพ่อจะได้อยู่ใกล้ลูก ทั้งตัวพ่อกับลูกหลาน และฝูงแพะแกะ ฝูงโคและทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อ ลูกจะเลี้ยงดูพ่อที่นั่น เพราะยังมีการกันดารอาหารอีกห้าปี เพื่อไม่ให้พ่อและครอบครัวของพ่อ และทุกคนที่พ่อมีอยู่ยากจนลง นี่แน่ ในตาของพวกพี่และในตาของเบนยามิน น้องชายของฉันได้เห็นว่าเป็นปากของฉันเอง ที่ได้พูดกับพวกพี่ พวกพี่จงเล่าให้พ่อฟังถึงยศศักดิ์ทั้งสิ้นที่ฉันมีอยู่ในอียิปต์ และที่พวกพี่ได้เห็นนั้นทุกประการ พวกพี่จงรีบพาพ่อลงมาหาที่นี่ โยเซฟกอดคอเบนยามินน้องชายแล้วร้องไห้ เบนจามินก็กอดคอโยเซฟร้องไห้เหมือนกัน โยเซฟจึงจูบพี่ชายทั้งหมด และร้องไห้ หลังจากนั้นพี่น้องก็พูดคุยกับโยเซฟ ข่าวที่ว่าพี่น้องของโยเซฟมา ไปถึงราชวังฟาโรห์ ฟาโรห์กับข้าราชการก็พากันยินดี ฟาโรห์รับสั่งกับโยเซฟว่า พูดกับพี่น้องของท่านว่า ทำดังนี้คือเอาของบรรทุกบนหลังสัตว์ กลับไปยังดินแดนคานาอัน พาบิดาและครอบครัวของพวกเจ้ามาหาเรา เราจะประทานของดีที่สุดในแผ่นดินอียิปต์ให้พวกเจ้า พวกเจ้าจะได้รับประทานผลอันอุดมสมบูรณ์ บริบูรณ์ของดินแดนนี้ ส่วนท่านให้รับคำสั่งด้วยว่า ทำดังนี้ เอารถจากดินแดนของอียิปต์ไปรับเด็กเล็กๆและภรรยาของพวกเจ้า กับนำบิดามา อย่าเสียดายทรัพย์สมบัติเลย เพราะของดีที่สุดทั่วประเทศอียิปต์เป็นของพวกเจ้าแล้ว บรรดาบุตรของอิสราเอลก็ทำตาม โยเซฟจัดรถให้พวกเขาตามรับสั่งของฟาโรห์ พร้อมกับให้เสบียงไว้รับประทานตามทาง โยเซฟ ให้เสื้อคนละชุด และให้เงินแก่เบนจามินสามร้อยแผ่นกับเสื้อห้าชุด โยเซฟฝากของต่อไปนี้ให้แก่บิดา คือลาสิบตัว บรรทุกของดีที่สุดในประเทศอียิปต์ และลาตัวเมียอีกสิบตัว บรรทุกข้าว ขนมปัง เสบียงอาหาร สำหรับให้บิดารับประทานตามทาง แล้วโยเซฟก็ส่งพี่น้องไป เมื่อพวกเขาจะจากไป โยเซฟสั่งพวกเขาว่า อย่าทะเลาะกันตามทาง พวกพี่น้องก็พากันออกจากอียิปต์ ไปดินแดนคานาอันไปหายาโคบบิดา บอกกับบิดาว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่ และเป็นผู้ที่ครอบครองดินแดน อียิปต์ทั้งหมด แต่ยาโคบงงงัน เพราะไม่เชื่อพวกเขา พวกเขาจึงเล่าถ้อยคำทั้งหมดของโยเซฟที่พูดกับพวกเขา เมื่อยาโคบเห็นรถที่โยเซฟส่งมารับท่าน จิตใจของยาโคบบิดาของพวกเขาก็ฟื้นแช่มชื่นขึ้น อิสราเอลจึงว่าพ่ออิ่มใจแล้ว โยเซฟลูกของพ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อจะไปเห็นลูกก่อนตาย